ผมว่าแล้วผมเคยเห็นถ่ายอยู่แถวนี้โอ้โห มาอยู่นี่เหรอ
หากินตลาดนี่แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับนายหยิบสวัสดีครับผมเอาแล้วมาขายอยู่นี่เหรอผมมาบ่อยๆไม่เห็นเลย
อ้าว
ผมมาเรื่อยนะ <laughs> ผมก็เดินมาซอยนี้แหละซอยแรกเลย
ไม่ได้มองกันเปล่า
มาบ่อยมากเลยตลาดเนี้ยแต่เห็นแวบๆว่ามาตั้งร้านอยู่เนี่ยโอ้โห โอ้ขายอะไรบ้างเนี่ย พวกเครื่องมือช่างจ้ะ โอ้ร้านเขาอยู่นี่เองผมก็ตามหาอยู่ผมเห็น นะที่จิบ รีวิวลงในช่องอยู่ แต่ไม่คิดว่าอยู่เอ๊ะทำไมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ยังคิดอยู่
โซนนี้อร่อยดี
<laughs> อันนี้นั่งรถตู้มาเนี่ยนั่งรถตู้มาแบบยาวเลย
ไปวัดไปเช้า
วัดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยวันนี้ไปทอดกฐินที่วัดสำนักห้วยสำใสมา
โอ้ เนี่ยนะครับโอ้มาเจอ
ไปห้วยแห่
<laughs> ผมกะผมมอง